ปลาจุ่มนะพี่น้อง สูตรสำเร็จบ่มีน้ำจิ้มรุ่นนี้ครับ แซ่บๆ ผักเฮา ปลาจุ่มเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ปลาจุ่ม ปลาจุ่ม บรรยากาศ บรรยากาศปลาจุ่ม
ไปนะ บนนะ บังกล้องนะ มีคนขี่มันยึดได้อันนี้นะ
ปลาจุ่มสูตรสำเร็จครับ สูตรนี้นะครับ บ่ต้องมีน้ำจิ้มนะครับ แซ่บ บ่ส้มปานใดครับ รสแกงส้มแต่บ่ส้มปานใดนะ แซ่บๆ พอดีครับ พอดี บ่ต้องมีน้ำจิ้มนะครับ
พริกแกงใส่ให้แซ่บ
บางร้านก็สิมีน้ำจิ้มนะครับ อันนี้เรียกปลาจุ่ม ปลาจุ่มนะครับ แซ่บๆ แซ่บๆ
ไปเอาอีอ้อม ไปเบิ่งมอเตอร์ไซค์อีอ้อมเนี่ยอยู่อัน
บรรยากาศ
คลินิกหมออันปีดาอันหมอพงษ์
แซ่บ บรรยากาศซุมแซวคือเก่าครับ ซุมแซวคือเก่า บรรยากาศตลาด
น้ำมันเบิดบ่
ซุมแซวเหมือนเดิมนะครับ แซ่บๆ เบิ่ง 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 จักบาทนี่
เดี๋ยวเห็นหน่อยก่อน
ได้แล้วบ่บ้านะ ตื่นเมื่อได้แล้ว
มันเป็นตัว
ปลาจุ่ม
เดี๋ยวขายตังค์กิน